นี่ครับผม ก็เรามาต่อกันที่ด่านที่สามนะ ด่านที่หนึ่งด่านที่สองเราผ่านกันไปแล้วนะก็รู้สึกว่าแบบสนุกมากเลย มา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  เราก็จะไปหาของก่อนนะเราต้องระวังไอ้ผีด้วยนะเพราะว่าไอ้ผีนี่มันแบบวิ่งไวมาก เวลาหลบมันเราต้องหลบใต้โต๊ะ โอเคเราได้การ ได้ของได้ได้ของ โอ้สามพันสี่แล้ว เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะ ต้องบังเสียงด้วย เราจะไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อน เอ่อไปซ้ายหรือขวาไปทางนี้ไปทางนี้แล้วทางนี้แล้วกัน วางรถไว้ตรงนี้ เลี้ยวได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีของเลยครับ มันต้องการที่หมื่นสี่พันนะ โอเคโอเค ก็เราจะกลับไปทางเดิม เราจะมาในห้องนี้กันนะ ไปเช็คดูว่ามันมีของหรือเปล่านะ แต่ไงนะไงเราเจอแล้ว เราเจอเป็นขวดแก้ว ที่มี อ่าลูกตาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไปกันดูไปกันดู โอ้โห บรรยากาศมืดมาก จำทางกลับไม่ได้นะเนี่ย อันนี้หนึ่งพันห้าร้อย โอเค เราได้ห้าพันหกแล้ว โอเคโอเคโอเค หกพันแล้วครับหกพันแล้วนะ โอ้ไวมาก เอ่อเมื่อกี้เรามาจากทางซ้ายใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอเคเจ็ดพันแล้ว เราจะไปทางนี้แล้วกันเมื่อกี้เราเห็นรูปของด้วยว่ามัน มีอยู่ใกล้กำแพงนะ ไม่ใช่ว่ะ โอ้โหผมหลงทางแล้วเนี่ยอ๋ออันนี้คือทางกลับทางเดิมทางเดิมอันนี้คือทางเดิมนะ มัน เราจะไปไหนดีวะ เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกัน แล้วก็มาทางนี้ โอเคโอเคไม่มีไม่มี อุ้ยตกใจหมด เราจะเอาของไปส่งก่อนนะ ของไปส่งก่อน เต็มแล้วมันเต็มแล้ว เราได้มาทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อย กันนะ เราขาดอีกนิดเดียวนะ โอเค ไปกันต่อครับผม เมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้ใช่ไหมเราเดินตรงไป รอบแรกเราไปทางนี้ นี่รอบสองเรามาทางนี้ เราก็เดินออกมาจากตรงนี้ นี่นี่นี่ ทางนี้เราไปยังอ่ะ ไม่แน่ใจว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยละโอ้โห โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ อยู่ดีก็โผล่มา ตกใจหมด อ๋อ อ๋อ อยู่ทางไหนวะ เออ รีบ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  อ๋ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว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  โอ้โห อยู่ดีก็โผล่มาตกใจหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเราได้ยินเสียง โอ้โหเหี้ยโคตรน่ากลัว ตัวอะไรวะน่ะ ไปทางนี้นะเราไปทางนี้ มันเดินไปทางนู้นเมื่อกี้ โอเค ขาดอีกนิดเดียวขอขอร้องแหละ ทางนี้ล่ะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอเค ตอนนี้เฮ้ยครบครบยัง ครบยังเนี่ย อ่าโอเคขาดอีกนิดนึง เราจะเอาของไปทั้งหมดนี่เลยนะในห้องเนี่ย ครบยัง อุ้ยขาดอีกนิดนึง นี่นี่นี่ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินเสียงได้ยินเสียง อ๋อมันอยู่ทางนี้วะ ได้ยินเสียงมัน อ๋อเราจะไปทางไหนดีวะเราได้ยินเสียงมันอยู่ทางนี้เมื่อกี้ นี่เราเดินทางทางเดิมดีกว่า ไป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  โอ้โหหมาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลยตกใจหมด เออ เออ เคลียร์ละเคลียร์ละ เคลียร์ละเคลียร์ละเคลียร์ละโอ้โห ชิบหายแล้วเมื่อกี้ เคลียร์เคลียร์ละ ไป ใต้โต๊ะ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  โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเราได้ไงอะ ชิบหายเราวิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โห โอ้โหมานี่มานี่เร็ว มานี่ ทางไหนทางออกทางออกอยู่ไหนทางออกกูอยู่ไหน ทางออกกูอยู่ไหนกูลืม หายละ ไปทางนี้ก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ โอ้มันเห็นได้ไงวะเมื่อกี้ อุ้ยเราโดนตีครั้งเดียวเราก็ตายแล้วนะ ไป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  โอ้จำทางออกไม่ได้ชิบหายละ นี่ไงโอ้โหมาแล้ว โอ้ ก็ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็เราผ่านด่านที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คลิปหน้าจะมาทำด่านที่สี่ให้ดูอีกนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย